กาบสบายดีพ่อยพี่น้องกาบสบายดีเบิร์ดกันสุขูสุขสมองสมบัติกับสบายดีพี่ปานาอามาพบมาพ่อกันแล้วพ่อยพี่น้องกับส่องบมาคนบรรยากาศน้ำเศร้าๆพ่อยพี่น้องสบายดีพี่น้องมืันนี่กับลูกแต่เศร้าพ่อยพี่น้องขัวไก่เตรียมสร้างผนมา นีสิทธิ์เมนูต้มไก่พี่สาวพี่นอ้องเลยเมนูต้มไกม่เพี่อส่วนตากับยายก็ไ่ได้อยู่ไ่ได้เศร้าพ,พี่นอ้องเอ้ยคุณสองแถาก็ได้ดีใจเพื่อน่าตื่นเต้นลูกมาแต่เศร้าๆผูพกพ่อแม่พี่นอ้องเอ้ยขนาดพ่อใหญ่คุณ อ๋อตัวนี้ผมหกปรนมาอันนี้ชิเป็นไก่บ้านห้าวพลอยพี่น้องแต่ว่ากิโลแพงถ้าได้เงี้เลย มื่อนี้น้องมวยเพื่นจะทำเมนูยังน้องมวยให้ไก่หห้ส่างกิน ปิ้งบ๊อหรือว่าต้มต

ແລ້ວໃຫ້ພີ່ນ້ອງເນື້ອໄກ່ສຸດ สางเพิ่นว่าสิมุ่งมุ่งอันนี้ก่อนใครพี่น้องทั้งขางเนี่ยเนาะมุ่งแล้วเพิ่นจากซิมาถูกทางด้านเพื่อนไพ่เพิ่นว่าหัวดินเบารควนมันกรีดเนาะมัน เป็นดินห,อห่อมเลยพี่นอ้องแถวนี้กับมันโขบไปปะพวกย้ายเพิ่นมักปลูกเพิ่นมักปลูกกันหัวขาเพิ่อนพี่น้องทางด้านล้างหักกับสิเป็นลำขาเนาะลำขากับรำระบาดเพิ่อนพี่น้องพอได้ใส่ได้ใจแล้วก็พอได้ขายยอดมั่นเพิ่นวะยังอ่านเราใชมากินข้าถือก็ใช่แล้ว นงาผู้่อกวยอลยหลงหู้่นวา้กงั้นี่มีแต่เงา้อน่ไหองคันวันปลูกเป็นแล้วก็โอ้ยเผื่อเพิ่นชี หยุบสียงนั่งค okay. ่ะเพนว่าปลูกคั้นโบเป็นแล้วกับโเป็นนะพ่อพี่น้องปลูกกันยากคั้นได้เป็นแล้วกันอ๋อกันย่านี่แหละเลื่อนไพ่ก็ได้ เรว่าเฮือนคั่วอีกสองวันก็จะได้ถูบพ่อพี่นอ้องถูบน,นี่พ่อใหญ่เพิ่อันนั้นเลยรับ กิโลหนึ่งพี่น้องไก่ลาดเท่านี้กิโลหนึ่งหกสิบพันเจ็ดสิบพันตอนนี้สำหรับกันเข้าวามาซื้อได้ถ้าว่าเขาไปขายเองนี่กัเกือบเขาแสนคนละกิโลหนึ่งเด่นตัวเพื่นซื้อเป็นโต ตอนและหนูมวยน่ะบอกให้ตกใจได้เรืองเพื่อนก็พอมาซื้อดันซืรี่ืออุปกรณ์ดันอุปก,ก,นะก,ก,กาารณ์นี่นม้วยน่ะใจตกค้าอรอกหอหนน่อยน่ามันบุพเพเนะตกใจยันบอลเรือเห็นตาช้างเจ้าอนี่ชนายพรีเห็นแต่ว่าเส้นไหวปี่นะสามแก็บมาจะเผื่อยนนะพี่น้องอ้บด บมาตัวเตก็พอตับต <bosses to> <worldwide> <laughs> <c oughs> okay, ับิงห้ลกบ้ากินบุกินบ่มันอีสางมันก็ชิมาเทคานห้พไปรองเทคาน ไม่งั้นทั้งลุมกระดดผื่นใจเขาไปซื้อลังคาเล็กเพื่นวมาไปซื้อได้เขาในเมืองกับนมู้ให้ผื่นอีกไปืไหมอือทางเบิองอันนี้กระปิ้ของมูไว้พี่น้องไว้ให้สร้างเพื่นเจ้าหน่อยสร้างเพื่นมา นี่แหละปีน้องมัาางก็เจาะมาจังแกนอะไรไปพี่น้องบางอนก็สรไดลาคิดไปเตี่เพียงเท่านี้แล้วไปพี่น้องเลยนี่แหละเมื่อนี้สร้างมืนกัสิมาเพืนพี่น้อง กว่าบรควันเห็ดเป็นหอ่อสามหอ่อไม่น้องเลยสามห่องเนาะพอกันโอกาสหงานนะสบายดี